ชีวิตต้องมีธรรมะ ต้องได้ดวง ได้องค์พระ ชีวิตจึงจะปลอดภัย สอนตัวเองทุกวันว่า ปรโลกเราไม่ไปไม่ได้ แล้วก่อนไปปรโลกต้องเข้าสู่สมรภูมิช่วงชิงภพ ปิดงบดุลชีวิต ถ้าหากว่าเราได้ฝึกฝนอบรมจิตของเรา มาเป็นอาจิณกรรมอย่างสม่ำเสมอ ถ้าเข้าถึงดวงธรรมใสๆ กายภายในใสๆ พระธรรมกายใสๆ จึงจะปลอดภัย และชัวร์มากเลย ปลอดภัยมีชัยชนะ ถ้าแค่ทำทาน รักษาศีล ก็อย่าเพิ่งประมาท ถ้าเรารักษาภาพบุญที่เราสร้างมหาทานบารมี และศีลที่รักษาเอาไว้ ถ้ารักษาได้ตลอดจนเป็นกรรมนิมิต อย่างนั้นก็เชื่อได้ว่าเราไปสู่สุคติ ทบทวนโอวาทคุณครูไม่ใหญ่ 24 กันยายน พุทธศักราช 2545